สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่ะน้องบิเดียสวัสดีค่ะ เตรียมตัว <laughs> พูดโซ บิเดียก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ใส่แต่เสื้อกันหนาวแล้วก็จักรยานคู่ใจค่ะ วันนี้ก็ได้เวลามาทำอาหารเย็นอีกแล้วค่ะ วันนี้กิ๊บก็จะมาต้มยำนี่ค่ะ ต้มยำปลา horse mackerel ค่ะ ปลาทูม้าหรือเปล่าคะแปลมาเขาบอกว่าปลาทูม้าจ้ะนี่ค่ะ แล้วก็จะมาทำกินกับส้มตำจ้ะส้มตำก็ตำมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะทำไอ้ผัดไอ้ผงกะหรี่ค่ะ ใส่กุ้งให้โรเบิร์ตนิดนึงค่ะ ก็เตรียมของเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะก็มีพวกหอมพวกไอ้ขึ้นช่ายค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะไอ้นี่เลยค่ะ ใส่ไอ้นี่ก่อนค่ะ เครื่องต้มยำก่อน เอาค่ะใบมะกรูดตะไคร้ก่อนจ้ะ น้ำก็เดือดแล้วเดือดอีก <laughs> ใส่ไปก่อน อันนี้จะต้มปลาทูแบบน้ำปลาทูให้น้องบิเดียค่ะ อันนี้เป็นซุปก้อนรสไก่ค่ะ หัวหอมใส่ไปด้วยกันเลยใจกิ๊บชอบ แล้วก็มีเห็ดบีชด้วยค่ะวันนี้ บิเดียจะไปไหนก็ไม่รู้ใส่ปั่นแต่จักรยานนนโอเบอร์ฟิต <laughs> ไปไหนไม่รู้ค่ะบิเดียจะไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะเนาะก็น้ำก็ร้อนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ต้มแป๊บเดียวค่ะ ต้มน้ำปลาทูให้เด็กหญิงบิเดียค่ะวันนี้ห้าตัว ใส่ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะมาผสมไอ้นี่ค่ะ เครื่องปรุงก่อนจ้ะใส่ไอ้ผัดกุ้งผงกะหรี่เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นนมจืดจ้ะ เอาหมดแล้ว <laughs> พอหรือเปล่าเนาะนี่ อบ <laughs> หมดพอดีเลย นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ก่อนค่ะ หอมหอมโอ๊ะเปิดก้านใหม่หน่อยกะหรี่แล้วก็พริกไทยนิดนึงค่ะ อะไรลูก พริกไทย อะไรลูกแมวย่าคุโซเออน้ำมันหอยนิดนึง ประมาณอย่างละสองช้อนโต๊ะ โอ๊ยโอ้โอ้อย่าไปจับเอามันหมดแล้วเหรอบิเดียซีอิ๊วขาวค่ะ หมดแล้วบิเดีย แล้วก็พริกเผาค่ะพริกเผานิดนึง แล้วก็ไข่ไก่ค่ะสองฟอง พอพอดีเลยบิเดีย <laughs> นมพอพอดีเลยค่ะ โอ้ย มาจับอะไรตรงนี้ <laughs> แล้วก็ผสมก่อนค่ะ น้องบิเดียหลบไปก่อน เออ ผสมก่อน ตีให้เข้ากันก่อนค่ะ นี่ค่ะปลาทูก็สุกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวกิ๊บใส่เห็ดบีชค่ะ หรือว่าเห็ดอะไรคะชิเมจิเหรอคะ เห็ดบีชให้บิเดียก่อนโอ้ยดูสิป้าป๋าใกล้กัน <laughs> มาเกาะอะไรตรงนี้คะ เอาเอาเอาน้ำมันใจนี่ละ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนค่ะบิเดียน้องบิเดียหลบก่อน อย่ามามีเฮลไว้ แล้วนี่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บจะผัดกุ้งผงกะหรี่ก่อนค่ะน้ำมันใส่ไปแล้วจ้ะ ใส่กระเทียมก่อน นี่ค่ะกระเทียมหอมแล้วค่ะ กิ๊บก็ใส่กุ้งเลย อะไรลูก ร้องเพลงไปเดีย <laughs> ใส่ผักเลยค่ะหอมจ้ะ หอมปาปริก้าแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ ต้นเนี่ยค่ะต้นที่หั่นมาแล้วค่ะเนาะต้น ต้นใหญ่ๆอะจ้ะ อ่าเล่นฟุตบอลไปก่อน กลัวอะไร ไปเดียวมากลัวฟุตบอลอะไรคะ ป้าป่าใกล้กัน เดี๋ยวเอาผงกะหรี่ใส่อีกนิดนึงค่ะ ผัดใส่กันจะมันจะหอมมากขึ้น <laughs> ใส่นิดนึง ไอ้น้องวิทยาอย่ามาใกล้ไปไปรอไปเล่นฟุตบอลก่อนลูกไป มาก่อแข้งก่อขาจังเลยวันนี้ บิเดียไม่เอาออกเอ
Hoi. Hoi Bidia.
ไปเล่นในสวนบิเดีย บิเดียไม่ออกไปเล่นในสวนลูก เออทำไมไม่ออกไปเล่นในสวนคะ กลัวหญ้าอะไรกลัวหญ้าบิเดียกลัวหญ้าเดี๋ยวชิมต้มยำบิเดียก่อนค่ะ น้ำซุปได้แล้วละค่ะเอาเดี๋ยวเอามะเขือเทศให้น้องบิเดียก่อนค่ะ ใส่มะเขือเทศก่อน เฮ้ยบิเดีย โอ้นี่ก็จะสุกแล้วเดี๋ยวเทน้ำเครื่องปรุงใส่เลยค่ะ น้ำเยอะไหม <laughs> เดี๋ยวผัดให้คลุกคลิกคลุกคลิกก่อน อ่ะใบหอมมาจากไหน ชิดอะไรก็เอาปะปะ
Heerlijk.
โอ้ยโรเบิร์ต
Ik heb zin in.
โรเบิร์ตชอบมากเลยค่ะเมนู กลัวอะไรลูก อย่าโยนมาเด้อ อย่าโยนฟุตบอลมาเด้อ Niet weggooien.
Voorzichtig.
Even roepen. เดี๋ยวเดี๋ยวชิมหนูจะมากลัวฟุตบอลอะไรกลัวฟุตบอลโอ้ยบิเดีย เอาลืมจากกิ๊บลืมเอาน้ำตาลผสม <laughs> อีกเป็น suiker vergeten เอาใส่ตอนนี้เลยจ้ะ น้ำตาลนิดนึง เอ้ยพอแล้วบิเดีย โอ้โอ้แต่น้ำตาลนิดนึงก็อร่อยแล้วค่ะ พอดีเลย
Wil je voetballen, Lydia? Voetbal? Hallo. Grapje maken? Grapje maken?
อร่อยแล้ว เดี๋ยวใส่ใบหอมแล้วก็ไอใบขึ้นช่ายค่ะ เสร็จแล้วบิเดีย ต้มยำบิเดียก็เสร็จแล้ว ของพ่อปลาก็เสร็จแล้ว อร่อยแล้วค่ะ ลืมใส่น้ำตาลใส่ทีหลังก็ได้ค่ะเนาะ <laughs> เชฟ โอ้ย เชฟอะไรไม่รู้จ้ะ <laughs> โจ บิเดียเปลช้อนอะไรอีก โก้กันอะไรลูกไม่ต้องโก้กันหรอกมาม่าโก้พอแล้ว เสร็จแล้ว กะเพราจ้ะใส่ต้มยำให้บิเดียก่อนค่ะ รสชาติได้แล้วค่ะ เออ อย่าเพิ่งจะมาชิมอะไรตอนนี้ รสชาติได้แล้วเดี๋ยวแม่เข้าไปปรุงในถ้วยเอาค่ะ อันนี้ให้บิเดียกับโรเบิร์ตตัวโรเบิร์ตอยากเขาอยากชิมด้วยค่ะ หยุดหยุดอย่ามาใกล้หรอกอย่ามาใกล้ เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วหอมหอมอ่ะบิเดียก็เดี๋ยวเปิดถ้วยก่อนบิเดีย โซ่ ใส่น้ำปลาก่อนค่ะนิดหนึ่ง กับพริกค่ะ พริกลงไปเลย ก็มีนี่ค่ะน้ำมะนาวแซ่บๆเปรี้ยวๆอันนั้นของเด็กๆจ้ะ อันนี้ของผู้ใหญ่ <laughs> อันนี้ for for Watson that is for the kinderen for Yuli <laughs> เอ อ
Ha ha ha.
เออต้นหอมนิดนึงค่ะ อ้าว de kinderen นะวิเดียป้าป่าอก de kinderen นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลาทูของเรา Aan tafel
Meisje. Meisje.
มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันจ้ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ ต้มยำปลาทูค่ะ แล้วก็ผัดกุ้งผงกะหรี่ค่ะอ่ะบิเดียซดเลย <laughs> อ่ะซดเลยค่ะ
Dat.
เอ้ smakelijk eten
Is ei.
ไข่เจียวอ่ะพูดสิไข่
Ei.
ไข่อ่าได้กินซุปแล้วไม่สนใจ
Soep.
เอา
Yummy.
ไข่เจียวให้บิเดียด้วยค่ะ เออไข่เจียวกับข้าวสวย แล้วก็ซุปต้มยำปลาทู กินแต่น้ำบิเดีย เดี๋ยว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 มาม่าจะทำให้เดี๋ยวมันมีก้าง
Ja, dat is ook soep, joh.
วัด เดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวมาม่าทำให้เอ้นี่ใครกันหนูเอาแต่ซุปไปลูกเดี๋ยวมาม่าจะแกะก้างก้างมันอันนี้ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวก้างมันจะไปติดคอ
Kita.
เห็ดต้นน่ะลูกเห็ด
Paddenstoel.
อืมอ่ะไข่เจียวด้วย เอาไข่ด้วยค่ะ ร้อนอยู่เลยเออเอา
Ada.
เอาเดี๋ยวมาม่าแกะให้
Ya.
บิเดียอยากกินปลาทู
Tu.
ฮอสมาเกลปลาทูม้าเหรอคะ
Mm.
Platu.
อืมเดี๋ยวดูก่อนก้างอ่ะ
Du.
เป็นยังไงแซ่บปะ yummy ยกนิ้วให้ไหมโอ้โห กี่นิ้วสองนิ้วหรือนิ้วเดียว
Mm.
<laughs> Smaakt goed schat deze
Mhm.
เออเอาปลาปลาก็อร่อยเอาเอาเอาไข่ด้วยค่ะเอาคำหนึ่งก่อนคำเดียวลูกเอาซุป <laughs> เอาซุปเอาไปบีเดียเขาชอบกินซุปกันเนาะอืม
Mm.
Yummy That is for your order I will อะ
Mhm.
ไม่รู้โรเบิร์ตชอบหรือเปล่าจ้ะอันนี้โอ้โหของแม่นี่แซ่บโอ้ยแซ่บจะแซ่บเปรี้ยวๆ So lekker อืมส้มตำค่ะ พากันไปร้านโตโก้จะไปร้านเอเชียกับบีเดีย ก็เลยได้ปลามา ถามบีเดียว่าอยากกินอะไร เขาบอกว่าต้มเอออะไรนะปลาซุปเขาบอกซุป <laughs> กิ๊บก็เลยไปซื้อปลานี้มาค่ะ เป็นยังไง เด็กๆพอได้กินอะไรนั้นน่ะ <laughs> อืม
Mm.
อืมเอาปลาบ่ลูก
Mama.
อย่า
Scherp niet.
เดี๋ยวเสียอย่าอันนี้เผ็ดจะเผ็ด
Mhm.
เผ็ดมาก
Mm.
เอาน้องบีเดียเอาปลาด้วย เออไข่ไปด้วยลูก yummy อ่ะ Goed zo อร่อยไหมลูก <laughs> ไอ้ป๊าป๊าเฮลป๊าป๊าเฮมห้องอ่ะป๊าป๊าเลิกงานมาจะหิวข้าววันนี้หืมเกลโคเวก
Mhm. Bij jou ook?
Vuurwerk.
เฟือแวก
Vuurwerk.
เฟือแวกอยู่ตรงไหนเฟือแวก
Daar. Hier.
Wat doet vuurwerk?
<laughs> บุ้ง
Boom, boom, boom.
Oh, dat vind je leuk, hè?
Vuurwerk.
โอ้
Vuurwerk.
โอ
Vuurwerk, heel goed.
้ ภาษาไทยเรียกว่าพลุพูดสิพลุพลุโอเน่พุหรือพลุพลุอย่า
Roep.
<laughs> พลุ พลุเวลาเขาจุดไอตอนไอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้ะบีเดียก็ยังจำได้อยู่ค่ะ
Dat kan.
จุดพลุดังตุ้มตุ้มเลยใช่ไหม
Ze heeft het altijd over vuurwerk nu.
ย่า
Mm.
อืม Lekker ดี
Vuur.
Mhm.
Vuur. Vuur.
อืม
Vuur.
<laughs>
Vuur.
โอ้ต้มยำปลาทูแซ่บแซ่บค่ะ
Vuurwerk. Wat doet vuurwerk?
อร่อยมากเลย
Zitten.
บิเดีย
Ita. Ita.
อันนี้ปลาทูเขาแช่แข็งเอาไว้แล้วค่ะนี่ช่องฟรีซ
Mooie kleurtjes, hè? Hey.
ซื้อมาอะไรนะ เกือบเจ็ดยูโรจะได้สิบตัว ได้ต้มสอง รอบ
Papa helpen?
ถูกอยู่ค่ะอันนี้
Zo, ei en rijst. Ja.
เห็นบีเดียเขาชอบซดน้ำค่ะก็เลย
Of met soep.
ซื้อมา
Papa pakt van jou. Mmm.
เอาก้างออกดีๆ เอาน้องไม่ได้ Yummy เหรอ
Kan ze deze wel eten met uh, curry of niet?
Kan wel oké, het is peper.
Ja. Ja?
Is niet zo scherp hoor. กินได้ค่ะน้องบีเดีย โอ้มันโดนช้อนมามาหรือเปล่าบีเดีย โดนช้อนแม่มันเผ็ดเอาไปค่ะ อะไร
Hier.
ฮะ คิ้ว คิ้วสวยไหม เขียนไม่เท่ากัน
He.
Lydia.
Lip.
ลิฟดูดูป้าป๋าทำอะไรป้าป๋าเอากุ้งให้
Lydia.
Kom.
Ja, Koen ligt hier. Koen. En maar hap. Koen.
เอาไป อืมส้มตำก็แซ่บจะเข้ากัน
Ja?
ส้มตำต้มยำปลาทู
Nee?
กิ๊บชอบจ้ะ
Dan wil je proosten.
ของแซ่บๆเลย สงสัยป้าป้าโรเบิร์ตไม่ชอบไหมนี่โซฟอเหยาเลยเสือได้ไงก็
Mm.
ไง เดี๋ยวไปใส่หม้อ เดี๋ยวใส่พริกจ้ะ โรเบิร์ตไม่ค่อยชอบ อืมย้ำเลย เนื้อเยอะได้เหรอน้องบีเดียอ่ะเรากินสองคนนี่แหละป้าป้าไม่ชอบป้าป้าไม่รู้จักของแซ่บเลยป้าป้าเว้นให้นี่ this is lekker เอามา เอาลงมา เอาออกมาลูกเอ้ยโอ้โอ้โอ้
Oh, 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 oh.
โอ้ทำอะไร เฮ้ย ไม่ใช่มาเล่นน้ำนะนี่บีเดีย น้ำซุปเลยนี่ลูก อืมอ้ำไข่ก่อน เอาไข่กิน เอาข้าวด้วย เดี๋ยวไม่อิ่ม เดี๋ยวหิวข้าวอีก ไม่ใช่ไข่เอต้มยำไข่เดี๋ยวบีเดียเอาเอาอ่ำพอแล้วลูกไม่เอาไข่ใส่ เอาซุป อันนี้ซดซุปค่ะ อันนี้ซดน้ำซุปมาม่าให้ซดน้ำซุป โอ้ยเจ้าไข่ใส่แล้ว
Mm.
นี่ <laughs> ฮุบนี่ถออีกปินโซเลยเหรอ
Mm.
ไม่ต้องกินจะไม่ชอบ ให้กิ๊บกิน อือฮึ
Zie je,
อะไร
omelet met rijst? Oh. Hier, kijk. Voor Bidia. Happy? Goed zo. Mmm.
ยกนิ้วเลย
Yummy.
Mooi.
โม้ย
Mooi, Lydia.
อะไรสวยมวยอะไร
Deze.
ที่สุด <laughs> De trouw
Trui, Lydia.
จะใช้ยกเต้ามวย
Hm?
เสื้อป้าป่าสวย
Dankjewel.
เสื้อป้าป่าสวยเอาน้ำเอาป้าป่าน้ำเอานี่ก่อนเอาซุปก่อนเอาปลาทูด้วยเอาปลาทูด้วยค่ะคำนึงเอาปลาด้วยคำนึงนี่แกะปลาให้เอาเอาเอาไหมปลาเออ
Wil je die?
อืมเอาน้ำไปเลย
Goed zo. Hm?
Ja.
หืม
Die ook, van papa. Zelfde, hè?
อืมดื่มน้ำโซดามีคนคอมเมนต์ถามว่าน้องมีเดียมีได้สองชาติเออสองสัญชาติเหรอคะค่ะน้องมีเดียได้สองสัญชาติค่ะเพราะว่าตอนคลอดที่เนเธอร์แลนด์ประมาณไม่ถึงสามวันค่ะวันที่สองโรเบิร์ตก็ไปแจ้งเกิดค่ะที่เอออำเภอเมืองที่เราอยู่ค่ะเมืองเรวาเดนเนาะแล้วก็ส่วนเออสัญชาติไทยเราก็ค่อยไปขอค่ะไปขอตอนไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าที่นี่ก็คือถึงยี่สิบปีจ้ะเนาะ
Kom.
ถ้าหลังยี่สิบปีไปก็ต้องไปแจ้งที่ไอแจ้งเกิดที่เมืองไทยค่ะที่นี่ไม่รับแล้วค่ะที่เนเธอร์แลนด์เราก็ต้องรีบแจ้งเกิด
Kom. Yummy?
ค่ะเวลาคลอดเนาะคลอดลูกมาไม่เกินสามวันหรือเปล่าป๊าป๊า
Kom, kom.
In drie dagen na de bevalling moet ook gemeente vertellen de kinderen
Ja.
ja สามวันจ้ะ
Naam.
บอกชื่อบอกเวลาเกิดค่ะที่นี่ก็เหมือนประเทศไทยแหละค่ะเนาะ
De naam. Zie, garnaaltje. Zo dan.
อืมอื
Nee?
ม
Kom.
แล้วถึงมาป๊าป๊า
Nee?
เอ็นมาอบ
Nou, ik dacht ze vindt het lekker, maar.
น่าจะเป็นอะไรก่อนมาเอาอะไรอีกเดียวก็มีสองพาสปอร์ตค่ะทั้งไทยทั้งดัชค่ะกิฟก็มีทั้งสองพาสปอร์ตจ้ะแล้วก็ไทยก็ดัชด้วยค่ะโรเบิร์ตมีอันเดียวเล่มเดียวดัชไม่ให้พาสปอร์ตไทย
Zelfde. Zelfde.
Pakken.
Pak, pak, pak. Pak, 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 pak.
พอดีโอ้ยอูบีเดียนั่นป้าป่าซีโยเวล
Hoi. Wow. <laughs> Per ongeluk.
โอ้โห
Hoi.
ไม่เป็นไรลูกไม่โดนเสื้อหรอก What you sir
Naam. Hij pakt, maar zij zit met de arm zo.
อย่าเล่นอย่าเล่นโอ้เห็นไหม <laughs> หกแล้ว
Hier, kom maar.
เห็นไหมต้มยำหกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้ย
Ja, drink maar.
เป็นยังไงเห็ดน้ำเอาไข่ก็ได้ลูกอืมป๊าป๊ากินหมดแล้วไอ้ไฟ
High five.
อันนี้
Oh, nat. <laughs> Nat.
เอาเปียก เปียกอิ่มหรือยังป๊าป้า
Mm.
is klaar ป้าบอกคันให้ฝนบ๊ายบายเซ่ก่อน
Mhm.
เดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะวันนี้ อืม ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำยังไงลูก สวัสดีค่ะ Goed zo ส่งจูบจุ๊บ อู้เดี๋ยวแกะปลาทูต่อค่ะ
Ooh. Ooh.
<laughs> Goed zo เก่งมากเลยค่ะ
Help.